เราจะห่อกิมจินี่ ใส่หมูสันคอสไลด์ เติมด้วยน้ำจิ้ม นี่ทุกคนดูนี่โอ้ กระเทียมด้วยนะ ฮัลโหลทุกคน <laughs> วันนี้เรามากิน เส้นเหนียวนุ่มกัน นี่ทุกคนติดใจเส้นดึงๆ เส้นอันนี้อร่อยมากสั่งมาจากออนไลน์ เหนียวนุ่มหนึบนี่วันนี้เรามีกิมจิด้วยนะทุกคนเราจะห่อ เรามีกิมจิ เราจะห่อกิมจินี่ ใส่หมูสันคอสไลด์ เติมด้วยน้ำจิ้ม นี่ทุกคนดูนี่โอ้ กระเทียมด้วยนะ <laughs> อร่อยมาก กิมจิยี่ห้อนี้อร่อยทุกคน ใครอยากรู้ยี่ห้อก็ทักมาหลังบ้านแล้ว อร่อย เส้นเหนียวนุ่มหนึบหนับ ฟินเลยทุกคน อันนี้เส้นสั่งมาจากออนไลน์ทุกคนเหนียวนุ่มมากต้มนานเพราะว่ากลัวมันหนึบๆแล้วก็มันจะติดคอเราต้องเต็มส้มเล็บเราก็ต้องต้มให้มันเปื่อยๆเละๆหน่อยทุกคน ดูสันคอสไลด์ทุกคนยั่วไหม นี่ สันคอสไลด์ ตามด้วยน้ำจิ้มรสเด็ดของเรา อร่อยจริงด้วย เส้นนี้เราใส่หนึ่งห่อทุกคน หนึ่งห่อก็คือ100 กรัม100 กรัมเส้นมันจะตัดแบบนี้ <laughs> อร่อย อร่อยไม่ไหวเลยทีเดียวทุกคน นี่กิมจิยั่วมาก เดี๋ยววางไว้นี่นะทุกคนเนาะ คนดูนะวางไว้นี่ นี้ใส่ นี่ โรย ตักกินก่อนคีบไม่ไหวเราไม่ชำนาญทุกคนเอาแล้วนะคำนี้1 2 3 อร่อย ลองต้มน้ำก่อน น้ำนัวมากเลยส้มชอบเส้นมากทุกคนวันนี้อร่อยกลมกล่อมทุกอย่างเลย เส้นใสเหนียวนุ่ม เส้นมันเทศทุกคนเขาเรียกเส้นมันเทศ อีกสักคำเนาะ ทำตัวๆทุกคนเนี่ย วางไว้ กิมจิใส่ <laughs> ขอโทษด้วยนะถ้าใครมาดูตอนดึกๆ <laughs> ก็นี่น้ำจิ้มราดลงไป <coughs> เราจะลองคีบดูจะคีบได้เปล่าว้าวทุกคนเราคีบได้เว้ยหนึ่งสองสาม ไปกินต่อกันนะทุกคนบ๊ายบายจ้า